สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับ เราจะมาล่าหนูนา พอดีพี่สาวนะครับที่อยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศแคนาดานะ เขาอยากทานหนูนานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะจัดการออกมาล่าก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะหมานแค่ไหน โดยวันนี้กับดักนี่เลยในกระสอบนะครับ เป็นบ่วงที่ทำง่ายๆเลยนะครับ ก็ศึกษาใน YouTube นี่แหละ โอเค อุ้ย เดินมาสักระยะนึงครับ ดูรูนี่ โอ้โห รูอย่างใหญ่ครับผม ก็ผมใช้แบบมีทั้งหนังยางแล้วก็เป็นบ่วงธรรมดานะครับ นี่ครับ ก็วางไว้ที่ทางเดิน เห็นไหม ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูรูนี้นะครับ โอ้โห ยังไงก็ไอ้แผงใหญ่แน่นอนครับ ดูขนาดรู ลวดจะเอาอยู่ไหมก็ไม่รู้นะ โอ้ย รูเบ้อเร่อเลย โอ้นะครับ ผมเพิ่งเห็นรูนี้เนี่ย เห็นไหม นี่ผมมาทางนี้ครับ ช่องปลื้บ แต่เราจะไม่ดักทางรูนะครับ ผมศึกษามาดี ผมจะดักที่ทางนะครับ เขาเข้าไปทางตรงนู้น แล้วก็ วางบ่วงนะครับ ดักหน้าแบบนี้เลย นี่ก็มาเจอทางหนูแบบ โอ้โห น่าจะเดินกันลืมเลย นะครับ ก็ดักไว้บ่วงหนึ่ง เนี่ยมันจะวิ่งอย่างนี้ครับ ทางหนู หนูนาเห็นไหมครับ เนี่ยวิ่งรอย วิ่งจะเป็นทางไปเลย จะไม่มีหญ้าขึ้นเลยนะครับ เนี่ยตลอดแนวเลย เนี่ยครับ กัดข้าวมากองไว้ตรงนี้ด้วย แต่มาดูกันว่าจะมีไซส์ไหมครับ จะหมานแค่ไหนนะ ผมจะดักติดหรือไม่ติด เดี๋ยวมาลุ้นกัน นี่ครับผมอีกทางหนึ่งเนี่ย ผมก็จะลงนะครับ นี่เลยตามที่ผมศึกษามาใน YouTube นะครับ ก็จะวางบ่วงไว้กลางทาง เห็นไหมครับ ทางหนูเนี่ยเลาะไปยันนี่เลยเนี่ย ยาวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวางแต่ทางออก ทางออกไว้มา ครับผม ร่องรอยการกัดของหนูนะเนี่ย ผมก็ปักไปเลยครับ คิดว่าน่าจะเป็นทางนี้นะ ที่เขาเดินมานะครับ ก็เลยดักที่ทางไว้ โอ้ ที่จริงรอยหนูกัดนี่เพียบนะครับ แล้วทางมันใหญ่มาก นี่ทางนี้ก็ดักไว้ข้างใน ในพงนู่น นี่นะครับ ทางใหญ่มาก ผมก็วางไว้อย่างนี้ นี่ครับทำเล เดี๋ยววางไล่วางไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนละเลยเนาะ เดี๋ยวผมจะละกลางคืนนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศซะหน่อย นี่ครับ เป็นแปลงนาที่เกี่ยวแล้วนะ เจอแต่ทางสวยๆครับ ผมว่าต้องมีไอ้แผงนะครับ หรือว่าพุกใหญ่แน่นอน ทางเบ้อเร่อเลยนะครับ ลวดดูน้อยไปเลย เนี่ยรอยมันเป็นขุย นะครับ ขุยขุดลงมา เป็นอุโมงค์เข้าไปเลยเนี่ย สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนลนะครับ วันนี้ผมก็มาทำการ ดักหนูนะครับ ระหว่างเดินกลับบ้านเนี่ย ผมจะมาอัปเดตลูกไก่นะครับ ชุดแรกที่ผมจะส่งให้พี่น้อง เกษตรกรนะครับ ที่จองกันเข้ามา ก็ชุดแรกนะครับ ก็ เกิดนะครับ วันที่1เลยเกิดช่วงปีใหม่เลยครับ วันที่1มกราเนี่ย ก็จะเริ่มส่งได้นะครับ ประมาณช่วง ต้นเดือนหน้านะครับ ต้นเดือนหน้า เดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยส่งให้แล้วนะครับ เพราะว่าก็ครบกำหนด3เดือนแล้ว เพราะว่าผมแบ่งไก่นะครับ อยากให้มันรอดโอกาสรอดเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันเยอะๆหน่อย ก็ช้าหน่อยนะครับ แต่ท่านจะได้ไก่ที่ สุขภาพดี แล้วก็แน่นอนนะครับ เรื่องสายเลือดสายพันธุ์ เป็นไก่นักสู้แน่นอน ผมก็ตั้งใจทำมากเลยนะครับสำหรับการเพาะไก่ชนในครั้งนี้ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับ การจอง ไก่ชนที่ผม ลงให้เนี่ย ผมจะเน้นนะครับ ก็ใช้คำว่าผมจะเน้นสำหรับคนที่พร้อมรับจริงๆ ผมจะไม่เก็บเงินก่อนนะครับ จะไม่มีการโอนเงินมัดจำ ใดๆทั้งสิ้นนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มี พี่น้องเกษตรกรนะครับ ยกเลิกหลายราย เพราะว่า ได้ข้าวนะครับ ไม่ดีติดลบเนาะเหมือนว่าราคามันตกต่ำนะครับ ได้ข้าวแล้ว ผลผลิตมันได้นะครับ แต่ราคาไม่ได้หลายพื้นที่ก็อยู่แค่ ตันละ 6,100 6,200 6,300 นะครับ ตอนนี้สวยๆ 6,300 เลยเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าทำ แถบภาคอีสานเนี่ย หล่น 6,000 ก็มีนะครับ ตอนนี้พอผมฟังแล้วโอ้โห มันย่ำแย่จริงๆ ก็ยังดีนะครับเนาะอย่างน้อยเนี่ยผมก็ยังคิด ติตรองไว้ก่อนนะครับว่า ไม่รับเงินมัดจำนะ เพราะว่าถ้าใครโอนเงินมัดจำมาเนี่ย ก็เหมือนว่าก็จะโดนยึดเงินมัดจำตามระเบียบนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้อยากได้หรอก ใครที่เสียเงินให้ผมแล้วนะครับ ต้องได้สินค้า เท่านั้นเนาะ แล้วก็นะครับตอนนี้ ผมจะมาพูดถึงนะครับ ไก่ที่ผมเพาะอยู่เนี่ย ที่ผมเพาะอยู่ตอนนี้มี2พ่อเนี่ยคือ เจ้าแดงน้อยกับเจ้าคำแพงเนี่ย ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับระบุสายแม่เข้ามาเนี่ย ต้องรอนานสักนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าแม่ไก่มีจำกัด แต่ถ้าท่านใดนะครับที่จองแล้วนะไม่ได้ระบุสายแม่นะครับ ถ้าผมพอจะจับคู่กับแม่นั้นแม่นี้ได้เนี่ย ก็จะอาจจะได้ก่อนนะครับได้ก่อนคนที่ ระบุชื่อแม่นะครับแต่ผมรับประกันเลยนะครับไม่มีลูกบุญธรรมแน่นอน ทุกตัวที่ผมจ่ายออกไปเนี่ย ผมเนี่ยอยากให้มันชัดเจนทุกตัว เพื่อผมจะได้คัดแม่ไก่นะครับ แล้วก็ พาราที่มันไม่แรงเนี่ย ตัวละ3ใบแดง5ใบแดงที่ผมแบ่งไปเนี่ย พี่น้องเกษตรกรจะได้กล้าเอาไปชนนะครับถ้าผมแบ่งแบบว่า ราคามันสูงๆอ่ะเป็นหลักใบเทาอย่างเงี้ย พี่น้องเกษตรกรก็อาจจะเสียดายนะครับกลัวไก่จะพลาดพลั้ง เสียชีวิตหรือว่า มันไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะเสียเงินเปล่านี่คือตัดปัญหาไปเลยนะครับถ้าผ่านคือผ่านผ่านคือคุ้มคุ้มมากๆเลยแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับก็ยังเอาไปทำเป็นอาหารประกอบอาหารได้นะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไก่พื้นเมืองเนี่ยแค่เราไปเลือกซื้อตลาดนัดเนี่ย นะครับตัวก็ 300-400แล้วนะที่เขาทำแล้วนะครับ ก็เนี่ยอย่างที่ผมว่าเนี่ยเราสามารถเอาไปประกอบอาหารได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียได้เงินแต่ผมก็ เชื่อนะว่าชุดเนี้ย โอกาสพลาดน้อยมากนะครับจากแม่พันธุ์ที่ผม คัดเลือกมาจากฟาร์มใหญ่ๆสายเลือดดีๆนะครับที่มองแล้วว่าน่าจะเข้ากับพ่อพันธุ์ทั้งสองตัวได้ก็คือพ่อพันธุ์ทั้งสองตัวเนี่ย ผมเห็นฝีเท้าแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับสุดท้ายนี่นะครับก่อนจบคลิป ก็ตอนนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรท่านใดเนี่ยที่จองไก่นะครับหรือว่าเป็น FC ผมแรกๆเนี่ย ผมเนี่ยจะแบ่งนะครับในราคาในพาราแบบรากหญ้าแบบนี้นะผมจดชื่อไว้หมดแล้วนะครับถ้าต่อไปเนี่ยผมนำเข้า พ่อพันธุ์อย่าง ลูกชายแดงเล็กหรือว่า ลูกชายวิกเตอร์บวก บิ๊กกัปอย่างเนี้ยของหนุ่มหลงมีอย่างเงี้ย ถ้าผมเอามาเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าผมเนี่ยจะขายแค่พาราอย่างนี้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาจองชุดแรกๆของผม ถือว่าเป็น FC นะครับที่ให้กำลังใจเพราะว่าถ้าไม่มีพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะมีโอกาสจับไก่สายเลือดเงินล้านแบบนี้ไหมเพราะว่าลำพังผมก็ชอบพัฒนาแต่ผมก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมา เลี้ยงชนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเนาะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะอัพเนาะพอดีผมต้องถ่ายเป็นบรรยากาศแล้วก็พูดนะครับถ้าเกิดผมถ่ายไก่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ช่องมีโอกาสโดนแบนนะครับโดนบล็อกได้ ก็ เอาอัปเดตให้สำหรับคนที่เป็น FC จริงๆอะถ้าใครแบบ ตั้งใจฟังอะไรเงี้ยนะครับก็พอจะเข้าใจนะแต่ผมบอกเลยว่า ช้าหน่อยเนี่ยผมไม่ได้รัดคิวให้ใครนะครับเพราะว่าไก่ผมเริ่มเพาะจริงๆอะผมเริ่มเพาะช่วงต้นเดือนมกรานะครับ เนาะมันก็จะเริ่มถ้าอายุ3เดือนมันก็ต้องเริ่มปลายมีนาเนี่ย ต้นเมษาเนี่ยจะเริ่มทยอยส่งชุดแรก แล้วก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มทยอยส่งเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ ก็ตัดภาพมานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราจะมา ยามกันนะครับเป็นรอบดึกเนาะ แค่รอบเดียวนะครับแล้วก็อีกทีหนึ่งก็เช้าเลย โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะมีตัวไหม โดนแล้วครับโอ้โหเมื่อกี้นี้ นี่ครับเพิ่งใส่ไปตอนแรกรอบแรกรัดไม่ได้ครับคราวนี้ไม่เหลือ หนึ่งตัวหนึ่งแต้มนะครับหมานหมาโดนอีกตัวแล้วครับ ตัวที่สอง นี่ครับผมไซส์ได้เลย นะครับถ่ายไม่ทันตกใจนะครับผมมัน ซุ่มอยู่หาไม้ไม่เจอนี่เลย ตัวที่สอง โอ้นี่ครับผมเดินมาเจอ อีอันนี้นะครับ ดูเนี่ยโอ้โหรอยกัดนะครับ เลือดหนูยังติดอยู่เลยเนี่ย ลวดก็ขาดนะครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่มากอะ นี่ครับ รอยมันม้วนอยู่ตรงเนี้ย แล้วเอามันไม่อยู่นะครับ ลวดเอามันไม่อยู่เนี่ยแล้วไม้ก็หักนะครับ อุ้ยใหญ่จริงครับ ใหญ่จริง มาไม่ทัน เสียดายครับ อะไรครับนี่ ขาดอันที่สองนะครับ ดูนะครับเนี่ยโอ้โหดูมันม้วนยางเนี่ย น่าจะ ตัวน่าจะเอาเรื่องเลยครับ เรียบร้อย เอาไม่อยู่นะครับ ขาดเลย อันนี้ไม้นะครับ ไม่มีรอยกัดนะ อันนี้ไม้ไม่มีรอยกัด อุ้ยเมื่อกี้ตกใจเลยครับ ผมเพิ่ง กางใหม่ มันรัดแล้วมันไม่ได้ ผมก็เลยซ้ำแล้วผมก็ไปดูอีกคันนู้น เอ้ามันรัดเป๊ะตามหลังเลยโหแสดงว่า หนูมันเดินช่องยังไงเนี่ย สุดยอดครับอันนี้ได้ตัวที่สองแล้วนะครับในทางนี้
สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวเราจะ ไปยามหนูกันนะครับ รอบเช้า ว่าจะมีตัวไหมนะครับ หลังจากเมื่อคืนได้มา3ตัวเนาะ บรรยากาศยามเช้านะครับ ดีมากเลย นี่นะเป็น แปลงนาที่เกี่ยวข้าวแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีข้าวนะครับ ให้หลงเหลือแล้ว ก็นะครับนี่ครับ เห็น ไอ้นั่นก็คือนะครับ เป็นหมอกควันนะครับนะไม่ใช่หมอกไอ้นี่นะ หรือว่าหมอกอากาศหรือว่าหมอกควันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ มาถึง หลังแรกนะครับ อ้าวครับผมมีตัวครับ โอ้ยใสสวยเลยครับ หนูนา นี่ครับ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัว หนึ่งแต้มนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ยางนะครับคันนี้ใช้ อันนี้เพียวๆเลย นะครับเข้าหมายที่สอง โอ้โหขาดนะครับ เอ้าหนูอยู่ข้างล่างครับ ข้างบนนี่ขาดไปแล้ว เดี๋ยวเอาไงดี นี่หนูอยู่นี่นะครับนี่แต่เชือกเนี่ยขาด นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม จังหวะน่าจะพันและกัดยางได้นะครับ ติดตรงนี้พอดีเลยนะครับ หลังจากใส่กระสอบเรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับ มุ่งกันต่อไปนะครับ อันนี้ยืนนิ่ง เอ้า หนูขึ้นอยู่ข้างบนครับ นี่ครับ หนูอยู่นี่ครับ <laughs> ยางมันลังขึ้นมาครับ นี่ครับ หมานหมานครับ นี่นะครับ การเก็บก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ผมก็เอายางรัดไปอย่างนี้เลย เก็บอย่างนี้เลยแบบ ยางยืดๆไปครับ ใส่ไป ลุ้นอันต่อไป โอ้ครับ เสาขยับครับ โดนอีกแล้วครับ หมานอีกแล้วครับ นี่ครับผม โอ้ย ตัวกำลังมาเหมาะครับ หนูนาแท้ครับ อันนี้ไม่รัดนะครับ อันนี้ไม่รัด อันนี้ไม่รัด น่าจะมาติดอันนี้ ข้อเสียของลวดก็คือนะครับ ถ้าเจอตัวใหญ่ เป็นหนูพุกใหญ่อย่างเงี้ย จะไม่ค่อยได้นะ จะขาด เราก็ต้องลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีไซส์มหึมาให้เราเห็นไหม อันนี้ก็ไม่เข้าลวดนะครับ ชนเฉยๆ ชนลวดบิดไปนะครับ เล็กน้อย แต่บรรยากาศนะครับ ยามเช้านี่คือแบบ โอ้โห ดีสุดๆเลย นี่นะ อ๋อ โดนครับ นี่ครับ ใสสวยอีกแล้วครับ แต่ยังไม่ใช่เป็นไอ้แผงใหญ่นะครับ ที่ตามหานะ อันนี้ลุ้นไอ้แผงใหญ่กัน มาลุ้นกันต่อครับ โอ้ย โดนครับ โดน ยางดึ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 งเลย นี่นะครับ พันกับต้นหญ้า นี่ครับผม ไซส์กำลังดีครับ อันนี้ไม่รัดนะ มันมารัดอันนี้แล้วนะครับ ต่อนะครับผม นะครับ แสงแดดขึ้นน่าจะประมาณ 6 โมงครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลุ้นนะครับ ธงอยู่นี่ โอ้ นี่ครับผม โดนครับ อันนี้ไม่โดน อันนี้แบบธรรมดานะครับ ไม่โดน มาโดนแบบยางดีด มีไซส์อยู่นะเนี่ย โอ้ หนูตัวมีไซส์เลยครับ หนูใหญ่เลยครับเนี่ย แต่ก็ยังไม่ใช่หนูพุกใหญ่ที่เราตามหานะครับ แต่โหไซส์ก็ไม่ธรรมดาครับ ใช้ได้เลย เอาละครับ เสร็จแล้วก็ไปอันต่อไปเลย อันนี้รัดนะครับ เอ้า โดนครับผม ตัวนี้
ใสสวยครับผม ติด เดี๋ยว มันติดไอ้นี่ ติดหญ้านะครับ <laughs> อุ้ย หมานหมานครับ หมาน คันที่ได้เมื่อกี้นะครับ เป็นอดีตคันเบ็ดนะครับเนี่ย รอยผูกเบ็ดยังอยู่เลยครับเนี่ย ที่เก็บเบ็ด เอามาดัดแปลงนะครับ เป็นคันดักหนู นี่ เอามาดัดแปลงเป็นคันดักหนูนะครับ เป็นคันเบ็ดเก่าด้วยอันนี้ ที่ได้ตัวเมื่อกี้นี้เลย นี่ครับ เป็นคันเบ็ดปัก อันนี้สั่งมานะครับ เป็นสั่งมาทางเน็ตนะ คันละ 2 บาทนะครับ คันเนี้ย โอ้ย อันนี้มันซุ่มนะครับ นี่มันลากเข้ามาในป่านะครับ นี่นะครับ มานะครับ ไม่เหลืออีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห ไซส์สวยครับ ไซส์สวย นี่ครับ กัดข้าวชั้นดีครับ ตัวกัดข้าวชั้นดีเลยเนี่ย โอ้ย หมาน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 ครับ หมานครับ ก็มาถึงสองหลังสุดท้ายนะครับ ก็ไม่รัดเนาะ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นรูใหญ่เลยนะ วานนี้ หนูน่าจะไม่ออกหรือว่าไม่มีหนูก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะรูใหญ่มาก ก็เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกัน